ที่โรงภาพยนตร์นะครับ พูดคุยยังไงได้บ้างนะครับ มาฟังกันครับ คุณต้องการดูหนังเรื่องอะไรนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า What movie would you like to see? What movie would you like to see? What movie would you like to see? คุณต้องการดูหนังเรื่องอะไร อย่างถ้าเราอยากจะดูเรื่อง Godzilla Kong ที่ฉายอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็จะตอบได้ว่า I would like to see Godzilla Kong. I would like to see Godzilla Kong นะครับ ฉันอยากดูหนังเรื่อง Godzilla Kong ครับ คำถามต่อไปครับ ตั๋วสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ราคาเท่าไหร่นะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า How much are tickets for children and adults นะครับ How much are tickets for children and adults? How much are tickets for children and adults นะครับ ตั๋วสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ราคาเท่าไหร่ครับ ต่อมาครับ คุณมีส่วนลดสำหรับนักเรียนนักศึกษาไหม ภาษาอังกฤษพูดว่า Do you offer a student discount? Do you offer a student discount? คุณมีส่วนลดสำหรับนักเรียนนักศึกษาไหมนะครับ ต่อไปนะครับ คุณต้องการจองตั๋วรอบกี่โมงนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า What time would you like the ticket for นะครับ What time would you like the tickets for นะครับ What time would you like the tickets for? คุณต้องการจองตั๋วรอบกี่โมงครับ รอบต่อไปฉายตอนหกโมงครึ่งนะครับ ตอนเย็น ภาษาอังกฤษพูดว่า the next time sorry the next show time is at six thirty p m นะครับ The next show time is at six thirty p m นะครับ รอบต่อไปฉายตอนหกโมงครึ่งนะครับ ตอนเย็น ต่อไปครับ หนังเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ How was the movie? How was the movie นะครับ หนังเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อีกหนึ่งประโยคครับเพื่อนๆ นี่เป็นหนังที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยดูมาเลยนะครับ ว้าว ภาษาอังกฤษพูดว่า This is the best movie I ever seen นะครับ This is the best movie I ever seen นะครับ นี่เป็นหนังที่ดีที่สุดครับที่ฉันเคยดูมาเลย เช่นเคยนะครับ เก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับ ด้วยหนังสือ Conver พูดมัน หนึ่งพัน ประโยคครับ ถ้าชอบกดใจเม้นแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ